Doomsday สอง เราจะมาแนะนำโหมดนี้กันว่ามันเล่นกันยังไง เข้าไปรับชมกันเลย วิธีการเล่นของโหมด Doomsday สอง นี้นะครับ มีสิ่งแปลกใหม่เยอะมากมายนะครับ ไม่ซ้ำจำเจแน่นอน แต่มันจะเพิ่มความยากมาก็คือ monster ของแต่ละตัวมันสามารถโจมตีเราได้นั่นเองทำให้เราเลือดลดได้นะครับนี่ฮะอย่างตามที่เห็นเลยนะครับโหมด Doomsday สอง นี้ก็จะมีทั้งหมด สิบ ด่านด้วยกันที่คุณต้องฝ่าฟันผ่านมันไปให้ได้ โดยแต่ละด่านนั้นก็จะมี monster ที่แตกต่างกันออกไป และไฮไลท์ของโหมด Doomsday สอง นี้นะฮะก็ต้องเป็นเจ้านี่เลยครับ Big Boss มังกรโลกันนะครับในด่าน สิบหรือด่านสุดท้ายนั่นเองนะฮะบอกได้คำเดียวนะฮะว่าถ้าพวกคุณไม่สามัคคีกันมากพอ พวกคุณจะไม่มีทางผ่านด่านนี้เป็นได้อย่างแน่นอนนะครับแต่โหมด Doomsday สอง นี้เราก็มีตัวช่วยพิเศษเพิ่มขึ้นมานะฮะไม่ว่าจะเป็นการแลกกระสุนชดเชย เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเอง และมีตัวช่วยเหลืออีกมากมาย รวมทั้งการใช้ skill อี เอ็ม พี เพื่อป้องกันลดความเสียหายจากศัตรู เป็นยังไงบ้างครับสำหรับโหมด Doomsday สอง นี้มันไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับ เตรียมตัวสัมผัสความมันได้ในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ แล้วคุณจะติดใจ